สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโบราณบอกเสียนเหรียญมีสองด้านจริงๆครับ เวลาเราเห็นนักการเมืองขุดคุยกันไปขุดคุยกันมาลากไส้กันไปลากไส้กันมา เราก็จะรู้สึกว่ารำคาญหน่อย แต่ว่าถ้ามองในมุมบวก อันนี้จะเป็นเครื่องเตือนสติว่า ใครก็ตามที่คุณคิดจะเข้ามาสู่ถนนการเมือง คุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆการเตรียมตัวคือไม่ทำอะไรผิด ไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายไม่ทำอะไรเป็นเรื่องที่ไม่สมควร เพราะวันหนึ่ง พอคุณเดินเข้ามาสู่ถนนการเมือง ถึงคุณจะลืมเรื่องเหล่านั้นไปแล้วแต่คนจะขุดคุยมาเตือนความจำให้ คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณทำผิดอะไรแต่มีคนมาบอก ให้คุณรู้ว่าคุณเคยทำผิดอะไรมา ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามุมบวก คนที่จะเข้ามาสู่การเมืองก็ต้องเตรียมตัว จะได้ไม่ทำอะไรให้เขามาเปิดโปงเอาทีหลัง เพราะว่าพอมาเปิดโปงเล่นงานกันทีหลังแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องฉาวโฉ่เรื่องใหญ่ วันนี้มีหลายเรื่องครับ เรื่องของสสทั้งนั้นเลย3คน นักการเมือง3คน เป็นข่าวใหญ่วันนี้คนที่หนึ่งเอ๋ปารีณาครับ ปารีณา ไกรคุปต์ ดังมานานละเรื่องบุกรุกป่าที่ราชบุรี วันนี้ ข่าวที่มาเนี่ยมาจากปปช.ครับ ปารีณาผิดจริยธรรมร้ายแรงปปช.แจงยิบปมลุกป่า711ไร่ นี่ ท่านดูในจอ บริเวณพื้นที่ที่บุกรุกป่า ข่าวนี้จริงๆแล้วเป็นข่าวเก่า รู้กันมานานแล้วล่ะ แต่ว่าที่หวนกลับมาใหญ่อีกทีหนึ่งเพราะว่า คณะกรรมการปปช.เขาตั้งโต๊ะแถลง เนื้อหาโดยย่อก็คือเขาแถลงอย่างนี้ การที่คุณปารีณายึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบ เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เข้าลักษณะเป็นสส กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมอันถือว่ามีลักษณะร้ายแรง ถือว่าสสเป็นสสกระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรม คำถามก็คือพอปปช.แถลงอย่างนี้แล้วยังไงต่อครับ จากนี้ไปปปช.เขาจะยื่นเรื่องตรง เน้นคำว่ายื่นเรื่องตรงต่อศาลฎีกาภายใน30วัน ไม่ผ่านอัยการ ฉะนั้นใครที่เป็นห่วงว่าพอถึงผ่านอัยการจะมีการช่วยเหลือกันในชั้นอัยการจะมีการสั่งสอบใหม่ทวงเรื่องกันและจะนำไปถึงการว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องอันนี้ไม่ต้องห่วงปปช.เขาจะยื่นตรง แล้วถ้าศาลวินิจฉัยว่าผิดจริงๆตามที่ปปช.ยื่นฟ้อง สิ่งที่ตามมาคือคุณปารีณาต้องถูกตัดสิทธิทางการเมือง จะถูกตัดกี่ปีเล่นการเมืองไม่ได้กี่ปี เบาหน่อยก็1ปีกลางๆก็5ปีหนักหน่อยก็10ปี เรื่องของสสปารีณาคนเขาก็ตามกันมากเพราะว่า ในช่วงที่ผมทำขีดเส้นใต้อยู่จะมีคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เพราะเขากลัวว่า มันจะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชเข้ามาช่วยเหลือคุณปารีณาให้รอดพ้นจากความผิด ซึ่งคนเขาทนไม่ได้ คุณวีระสมความคิดคนที่ไปเกาะติดเรื่องนี้ พูดคุยกับผมหลายคนในรายการนี้ครับ ว่า เขาก็เป็นห่วงว่าถึงที่สุดแล้วจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วันนี้ คุณวีระสมความคิดคงสบายใจขึ้นแล้วว่า ถึงที่สุดปปช.ส่งฟ้องศาลเอง แล้วคอยดูกันครับว่าผลมันจะออกมายังไง คนที่สองนี่ก็คนดังเลยครับสิระ เจนจาคะ ตอนนี้คุณศิระกำลังรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะต้องพ้น จากหน้าที่การเป็นสสได้ไหม ถามว่าเรื่องอะไรเป็นประเด็นที่พลตำรวจเสรีพิศุทธ์ เตมียเวท ย้อนไปเอาเรื่องเก่า คดีเก่า ตามที่คุณศิระเคยใช้ชื่อเก่าแล้วเป็นไปทำคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ไว้ศาลก็ตัดสินมีความผิดมั่งยกฟ้องมั่งมีความผิด แต่ว่า ค้นหายาก ไปค้นเอาข้อมูลจากไหนก็ไม่มีร่องรอยไม่มีปรากฏ จนกระทั่ง คุณเสรีใช้ความสามารถเฉพาะตัว ไปสืบไปหาหลักฐานมาได้ว่าอ้อสิระ เจนจาคะเคยถูกศาลสั่งให้จำคุก ในคดีฉ้อโกง แต่ว่าตอนหลังก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษคือพ้นมลทินไปแล้ว แต่ว่าพอมาพลิกดู คนที่เป็นสสเนี่ยถือว่ามีเกียรติ ถ้าคุณเคยถูกตัดสิน ว่าถูกจำคุก แล้วต่อให้ได้รับพระราชทานอภัยโทษพ้นคดีไปแล้ว ไม่ควรมาเป็นสส รัฐธรรมนูญจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าเจออย่างนี้จริง ต้องพ้นปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้คุณศิระก็กำลังรออยู่ ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไง คุณศิระกับคุณปรินาเขาคู่ซีกัน เขาก็เคยเล่นงานลุมกันเล่นงานพลเอกเสรี อ่วมไปหลายรอบแล้วครับ คราวนี้ คุณสิระก็เจอเขาเอง แล้วพอคุณสิระเจอเข้าเอง ปฏิบัติการเอาคืนก็เกิดขึ้นครับ ท่านดูหัวข่าวต่อไปนี้ พลเอกเสรีเจอยังไงครับ สิระได้ทีบี้เสรีพิศุทธ์ให้แจงคดีท่าเทียบเรือ รุกเจ้าพระยา นี่ก็เป็นเรื่องเก่าอดีตมายาวนานแล้วครับ พลเอกเสรีเตมียเวทนั่นท่านอยู่บ้านริมน้ำนี่ที่ท่านเห็นในจอเนี่ย แล้วก็ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดลุกล้ำแม่น้ำและพรบป่าไม้ คือไปก่อสร้างท่าเทียบเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก ซึ่งเขาก็ทำกันตั้งเยอะแยะเรื่องคนอยู่ริมน้ำสร้างท่าเทียบเรือเนี่ย บ้านเนี่ยอยู่ที่ไหนครับตำบลบางกระบืออำเภอบางซื่อกทมนี่เอง คุณสิระ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นในฐานะที่เขาเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมาย ของสภา เขาจะเรียกเขาจะเชิญพลตำรวจเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสไปร้องต่อคณะกรรมการชุดที่ว่าเนี่ย เหมือนกับที่พลตำรวจเสรีพิศุทธ์ ในฐานะประธานปปช.ของสภาเคยเรียกคุณสิระให้มาชี้แจงอ้าวคราวนี้ผลัดกันมั่งครับ คอยดูว่า คุณเสรี จะยอมไป ชี้แจงให้ปากคำกับคณะกรรมการ ชุดของคุณสิระไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวมาก่อน มันมี ข่าวนี้ มันแนบตามมาอย่างนี้ ข่าวนี้เขาบอกว่า เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานซืนเมื่อวันที่ 9นายอดิศรนุชดำรงอธิบดีกรมป่าไม้ในฐานะผู้อำนวยการปฏิบัติการพิทักษ์ป่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายชีวภาพชีวธรรม นายชีวภาพเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาและควบคุมไฟป่ากรมป่า สองคนนี้เดินทางเข้าไปแจ้งความกล่าวโทษ การก่อสร้างท่าเทียบเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านตะวันออก เนี่ยก็เรื่องของพลเอกเสรีเนี่ย ก็แปลว่าได้จังหวะพอดีเลยทีนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปยื่น ร้องด้วย อันนี้ภาษาการเมืองเขาเรียกว่า discredit กันคือทำลายความน่าเชื่อถือ แต่ภาษาชาวบ้านเขาพูดง่ายๆนี่คือการเอาคืนกันทางการเมือง ฉะนั้น สามคนนี้ ปารีณา ไกรคุปต์ สิระ เจนจาคะ พลตำรวจเสรีเตมียเวท ใครจะเจอกันก่อน ใครจะมีปัญหาที่จะต้องถูกพ้นจากหน้าที่สสก่อน มาพร้อมๆกันเลยครับ ภาษาจีนเขาบอกว่า ฝนตกอยู่กลางฝนก็ย่อมเปียก คอยดูว่า3คนนี้ ใครจะเปียกก่อนครับนี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ